สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Aohtella’ โอ๋มาเล่านะคะ วันนี้โออ่านไพ่จะมาเล่านิทานชีวิตนะคะ ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่โออยากจะลองทำเพราะว่ามีหลายๆคนขอมาว่าอยากให้ทำในหลากหลายรูปแบบนอกจากนิทานความรักบ้างนะคะ ก็ลองจับอันนี้มาทำก่อนแล้วกัน เป็นเรื่องราวของคนเกิดประจำวันในรอบ สิบ วันหรือ สิบเอ็ด วันแล้วกันนะคะ ครั้งแรกวันนี้โอขอทำ เอ่อ รอบวันที่ สิบ เมษายนถึง สามสิบ เมษายนก่อนนะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ มาลองกันดูแล้วก็มาลองคอมเมนต์กันดูนะคะว่าเออมันเป็นอย่างนั้นไหมมันใช่ไหมมันตรงไหมก็มือใหม่นะคะ ช่วยๆกันนะคะ เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ โอขอดูสถานการณ์ในปัจจุบันของชาววันอาทิตย์ก่อนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ทั่วๆไป เอ่อ six of cups นะคะ หกถ้วย อืม Two of cups นะคะ วันนี้โอใช้กล้องล่ะ ก็เลยลองลองดูนะคะ ครั้งแรก เดี๋ยวค่อยๆปรับกันไปนะคะ The Emperor ค่ะ ปกติโอใช้โทรศัพท์มือถือใช้ iPhone ถ่าย วันนี้ลองอันนี้อ่ะ Three of Swords นะคะ สามดาบค่ะ ดูเหมือนกับความรักจะนำโด่งนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณวันอาทิตย์ Judgment ค่ะ โอเค สถานการณ์ ทั่วๆไปของคุณน่าจะค่อนข้างเกี่ยวกับความรักนะ ดูเหมือนน่าจะเป็นคนรักเก่าที่กลับมาก็ได้นะ กลับมาพูดคุยมีโอกาสที่จะเข้ามา เอ่อ น่าจะกลับมาพูดคุยกันได้สักพักแล้วแหละ แต่ช่วงนี้เขาดูนิ่งๆไป เหมือนกับมีภาระหน้าที่รับผิดชอบของเขาที่เขาจะต้องดูแลคนเยอะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ ก็เลยอ่ะในสถานการณ์แรกนะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว อ่าอาจจะต้องดูแลบุตรหลานบริวาร แบบนี้ก็ได้ แล้วรู้สึกว่าปัญหามันเยอะอะหงุดหงิด อารมณ์เสีย อืมจะพูดจาแบบเป็นทางการก็ไม่ได้ เพราะว่าก็คนในครอบครัวนะคะ หรือว่าคนในที่ทำงานในองค์กรในบริษัทเดียวกันก็ได้ผู้ใต้บังคับบัญชาที่เราเหมือนต้องคอยดูแลกันนะคะ มีปัญหาให้แก้ไขเยอะ แบบนี้นะก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ในกรณีหนึ่งก็คือ เป็นคนรักเก่าที่คบหากันมานานแหละ ตอนนี้ดูเขานิ่งๆไป เพราะว่าเขามีภาระหน้าที่ที่เขาต้องไปจัดการเยอะทีเดียวนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือเป็นความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่าที่วนเวียนกลับเข้ามาแล้วเป็นรักสามเศร้า แล้วตอนนี้เหมือนกับยังทำอะไรไม่ได้ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะนิ่งๆไป รักแหละห่วงใยแหละ แต่ว่าไม่ค่อยทำอะไร ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก มีปัญหามีเรื่องราวให้เขาต้องแก้ปัญหาแก้ไขอยู่นะคะ เลย อืม อ่ะ แล้วแต่เวรแต่กรรมในช่วงนี้นะ งั้น มาดูกันดีกว่าว่าในเรื่องของ การงานล่ะ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงคะ การงานของชาววันอาทิตย์ <laughs> เดทค่ะ ช่วงนี้ก็พักก่อนนะคะ อ่ะ เดท The Sun เฮ้ย ไม่น่ากลัวแล้ว เดทเมื่อกี้ไม่น่ากลัวแล้วค่ะ ขอ เห็น The Sun ชัดๆหน่อยค่ะ สร้างความสะใจ เพราะว่าโอเป็นคนหนึ่งที่เกิดวันอาทิตย์ล่ะ <laughs> The Moon เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน อืม Seven of Seven of Pentacles นะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ โอเค คือคุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงการงานกิจกรรมหรือกิจการอะไรก็ตาม คือบางคนนะคะอาจจะหยุดพักจากสิ่งที่เคยทำ บางคนอาจจะเคยทำงานบริษัทแล้วตอนนี้ได้มีอิสระออกมาค้นพบสิ่งที่ตัวเองถนัดสิ่งที่ตัวเองพอใจสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แต่ยังมีความกังวลใจอยู่ว่าจะทำได้ไหม จะประสบความสำเร็จแบบนั้นไหม จะทำได้จริงหรือเปล่า แต่ว่าก็มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเริ่มนะคะ อาจจะมีคนที่มองเห็นแล้วเขาก็บอกว่า เออลองทำดูสิ เขามองเห็นศักยภาพเห็นคุณค่าของตัวคุณนะคะ แบบเนี้ย ผมว่ามันดีนะ อย่าไปกลัวเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณทำได้ แต่คุณแค่มีความกังวลนะ ในการงาน อย่าไปกลัวค่ะ หรือบางคนเหมือนกับ อืม เรียกว่าคิดเยอะไป กังวลเยอะไป กว่าที่จะเริ่มลงมือทำอะค่ะ ยัง เอ่อยังอยากจะพักก่อน ค่อยๆทบทวน ค่อยๆเลือก ค่อยๆหาแบบนี้ก็ได้นะ ยกตัวอย่างอย่างโอเนี่ย โอก็จบจบจากสิ่งที่เคยทำ สิ่งที่เคยเป็นอะอย่างเคยเป็นแอร์มาเงี้ย แล้วโอก็มาค้นพบว่าเออโอถนัดนะ ในการอ่านไพ่ ซึ่ง เราก็กลัวๆแหละ แต่คนอื่นก็มาแนะนำมาบอกว่าเออลองทำดูสิ ก็ลองทำดู หรือว่าคุณคุณมาเสนอว่าให้ลองทำอย่างอื่นดู เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่โอมาเริ่มเริ่มลองทำในอีกอีกหัวข้ออีกอีกหัวเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูกันไปนะคะ มาขอดูการงานแล้วขอดูการเงินของคุณหน่อยค่ะ การเงินของคุณ นั่นการงานนะ คุณทำอะไรเกี่ยวกับความสวยความงามมาดี ทำอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิง ทำอะไรที่เกี่ยวกับการมีคนชื่นชม มีชื่อมีเสียงอะดีค่ะ สาธุนะการเงินนะคะ Three of Pentacles นะคะ สามเหรียญค่ะ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญค่ะ King of Pentacles นะคะ ราชาถือเหรียญค่ะ Queen of Cups นะคะ ราชินีถือถ้วยค่ะ และ Two of Wands นะคะ สองไม้เท้าค่ะ การเงินของคุณนะคะยังดีอยู่ล่ะค่ะ ที่คุณอยากจะทำวางแผนจะทำธุรกิจจะทำเริ่มทำอะไร พัฒนาไปถึงอนาคตดี คุณจะก้าวไปอย่างช้าๆ การเงินการทองคุณสามารถทำงานจากที่บ้านได้นะคะ คือไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน แต่ว่าอาจจะมีมองไปถึงอนาคตว่าสิ่งที่เราจะต้องใช้จ่ายในสิ่งที่เราจะต้องดูแลอะไรแบบนี้ก็ถือว่ายังได้อยู่มันเป็นรายจ่ายในอนาคตนะ ที่ คุณยังดูแลมันได้ สาธุนะคะ แล้วก็ การวางแผนงานการเงินในอนาคตก็มีโอกาสที่จะได้รับมานะคะ รอได้รอไปก่อนนะคะ ยังยังได้อยู่ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนทางการเงินไปดีๆ แล้วกันมีการวางแผนยังมั่นคงอยู่ค่ะ ดีใจด้วยค่ะ ดีใจกับตัวเองด้วยค่ะ มาดูต่อนะคะที่ ต่อมาคือ สถานการณ์ปัจจุบัน การงานการเงินอ่ะความรัก ขอดูโอ้ยนิ้วพันกัน ขอดูความรักของชาว วันอาทิตย์หน่อยค่ะ สถานการณ์ความรักในช่วงวันที่ สิบ เมษายน ถึง สามสิบ เมเอ่อถึง ยี่สิบ เมษายน ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ Justice นะคะ Eight of Cups นะคะ แปดถ้วย The Hangman ค่ะ Ten of Swords แปดดาบ Four of Wands นะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ ปาดน้ำตาแป๊บ อืม ก็ถือว่าความรักวันอาทิตย์นะคะ คนที่เขาจากคุณไปแล้ว คนที่หันหลังกันไปแล้วอะค่ะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาใช้เหตุและผลในการคิดอีกครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดมากมายอะ แต่ว่ามันก็คิดด้วยความมั่นคงอะค่ะ เพื่อความมั่นคงบางทีอาจจะได้มาอยู่บ้านกักตัวด้วยกันก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะมา มาพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลแหละ แต่อยู่ที่ตัวคุณเองอะ คุณ คุณยังคิดมาก คิด คิดเยอะกับเรื่องราวเก่าๆ กับเหตุการณ์เก่าๆที่เคยเจ็บเคยช้ำมานะ อืม แต่เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อความมั่นคง เพื่ออะไรก็ตามอ่ะ คุณอาจจะยอมที่จะกลับมาพูดคุยกับเขา สร้าง เอ่อ เรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา กับเขาอีกครั้งก็ได้ แต่ช้า โอ้ว่าคุณคิดนานนะคะ เขาอาจจะกลับมาพูดคุย มีโอกาสได้พูดได้พบได้เจอกันสำหรับบางคนที่อาจจะมีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสกันไปแล้วก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ อย่าแต่ยังไม่ได้หย่า ยังไม่ได้หย่าร้างนะ มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกัน อุตะ สูดหายใจแป๊บ มาค่ะ มาดูเรื่องสุขภาพของคุณดีกว่านะคะ สุขภาพของชาววันอาทิตย์ สุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์มีอะไรที่น่าเป็นห่วงน่ากังวลไหมคะ ระหว่างวันที่ สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ เมษายน หกสาม นะคะ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้า โอ้โอ เอ่อ Five of Pentacles นะคะ ห้าเหรียญ Three of Wands นะคะ สามไม้เท้า Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้า Temperance นะคะ ดูเหมือนกับว่าให้ระวังเรื่องของช่องท้องนะคะ อาจจะมีอาการท้องเสียอาหารเป็นพิษได้ แล้วก็โรคเก่าๆที่คุณเคยเป็นอยู่นะคะ ก็อาจจะเรื้อรังตามมา แต่ว่าไม่ต้องห่วงมันมีโอกาสที่จะหายนะคะ อะไรที่มันเป็นอยู่ตอนนี้รู้สึกเบื่อรู้สึกหน่ายกับโรคเดิมๆนะ เกิดจากความเครียดก็ได้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ คิดเรื่องงานเยอะไป มัวแต่รอนู่นรอนั่นรอนี่นะคะ บางคนเหนื่อยก็ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินดีๆนะ แล้วก็เรื่องความเครียดนะคะ อาจจะทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้นะคะ เอามาดูบทสรุปความสัมพันธ์ของ ไม่ใช่สิ บทสรุปที่ไพ่อยากจะแนะนำกับชาววันอาทิตย์นะคะ เป็นยังไงคะ The Hermit ค่ะ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้า Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ The Chariot ค่ะ และ The Magician ค่ะ สิ่งที่ต้องต้องระมัดระวังคือตอนนี้ค่ะ คุณอาจจะอยู่ใช้เวลาอยู่คนเดียวเยอะ แล้วมีความคิดมีสิ่งที่อยากจะทำมีไอเดียเยอะมาก คิดแล้วคิดมานานแล้ว อยากจะทำไปซะหมด ให้เลือกทำนะคะ ให้พิจารณาทำจากสิ่งที่คุณคิดว่าคุ้มที่จะทำนะ อย่าทำทุกหมดทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเกินไปนะคะ คิดคิดใช้ความคิดใช้สมองเยอะมากระวังปวดหัวนะคะ ระวังตรงนี้ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ยังไงก็มาคอมเมนต์ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณสำหรับครั้งแรกของโอใน อี พี ไม่ใช่ อี พี สิในนิทานชีวิตคนเกิดวันอาทิตย์ วันที่ สิบหก เอ่อ วันที่ สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ เมษายนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ